จาเล่สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
นี่ น้องวินหลานป้าน่ารักที่สุดในโลกเลยขอหอมหอมหน่อย เนี่ย
โอ้โห พี่น้ำผึ้งถือถุงมาอย่างนี้จะบอกนะครับว่าไปเลือกกรอบแว่นใหม่ๆแล้วครับ
ไม่ใช่เนี่ยแหละของเธอทั้งหมดเลย พอดีว่าพี่ไปปรับขาแว่นแล้วก็บอกว่ามีของของคุณเชอรี่ด้วยพี่ก็เลยรับอาสาว่าเดี๋ยวจะเอามาให้
ขอบคุณมากครับพี่คือเพื่อนผมแวะไปสั่งแว่นสำหรับขับรถให้ภรรยาผมครับเขาบ่นอยู่เป็นประจำว่าขับรถตอนกลางวันแล้วเขาแสบตาครับ
เหรอแว่นใส่ขับรถเป็นไง
อ๋อแว่นสำหรับขับรถเหรอครับเลนส์สำหรับขับรถหรือ Drivewear สามารถช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นขณะขับรถช่วยลดแสงสะท้อนสีขาวที่จะสะท้อนเข้าตาช่วยเพิ่มทัศนียภาพในการมองเห็นให้ชัดเจนสบายตาในทุกสภาพอากาศและยังช่วยป้องกันรังสี UV ได้อีกด้วยครับ
แหมนี่ชักอยากได้แล้วสิ
นั่นเลยครับผมว่านะครับว่าพี่พึ่งต้องสนใจครับ
ก็แต่เจอรี่อ่ะพูดสักขนาดนี้พี่ก็ต้องสนใจเป็นธรรมดาใช่ไหมครับน้องวีหลานป้าเนาะคุณพ่อพูดสักขนาดนี้เนาะเราก็ต้องอยากได้เป็นของธรรมดา
พี่พึ่งเริ่มหาพวกแล้วนะครับ
นี่เจอรี่น้องวินเนี่ยนะเป็นหลานรักของพี่นะเห็นตัวขนาดนี้เนี่ยแต่น้องวินเนี่ยเข้าพวกได้นะมาไหมน้องวินไม่อยากอยู่กับคุณพ่อแล้วใช่ไหมครับไปอยู่กับป้าไหม
ไปหาป้าพึ่งอ่ะ
หาป้าพึ่งไหมอ้าว สนับสนุนโดยร้านแว่นท็อปเจริญและร้านแว่น Beautiful